เคยรู้ไหมว่า ชีวิตของเราเนี่ย พอวันเวลาผ่านไปเนี่ย ไอ้ความสกปรกอ่ะมันก็เข้ามาเพิ่มขึ้น และพระเจ้า ที่เราเคารพนับถือนมัสการอยู่เนี่ยพร้อมที่จะมาชำระชีวิตของเรา เป็นช่วงๆเลยนะครับถ้าเราเปิดใจให้กับพระองค์
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณี วันนี้จะนำเรามาศึกษาพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้านะครับด้วยพระคำเศคาริยาห์บทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อเก้าด้วยกันนะครับ
เศคาริยาห์บทที่สิบสาม ข้อหนึ่งถึงเก้า
ในวันนั้นจะมีน้ำพุพุ่งขึ้นสำหรับราชวงศ์ของดาวิดและชาวเยรูซาเล็ม เพื่อจะชำระเขาให้พ้นจากบาปและมลทิน พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ในวันนั้นเราจะกำจัดชื่อของรูปเคารพเสียจากแผ่นดิน เพื่อชื่อนั้นจะไม่ถูกระลึกถึงอีกเลย และเราจะไล่บรรดาผู้เผยพระวจนะและวิญญาณที่ไม่สะอาดไปเสียจากแผ่นดิน ถ้ามีใครปรากฏตัวเป็นผู้เผยพระวจนะอีก บิดามารดาผู้ให้เขาเกิดมาจะพูดกับเขาว่า เจ้าอย่ามีชีวิตอยู่เลย เพราะเจ้าพูดโกหกในพระนามของพระยาเวห์ เมื่อเขาเผยพระวจนะ บิดามารดาผู้ให้เขาเกิดมาจะแทงเขาให้ทะลุ ในวันนั้นผู้เผยพระวจนะแต่ละคนจะมีความละอายเพราะนิมิตของเขาเมื่อเผยพระวจนะ เขาจะไม่สวมผ้ามีขนเพื่อล่อลวงอีกต่อไป แต่เขาจะกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะ ข้าพเจ้าเป็นชาวนา เพราะว่าพื้นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้า ตั้งแต่ข้าพเจ้ายังหนุ่มๆ และถ้าใครจะถามเขาว่า ทำไมท่านมีแผลที่อก เขาจะตอบว่า ข้าพเจ้าได้แผลนั้นในบ้านของพวกเพื่อนข้าพเจ้า พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ดาบเอ๋ย จงตื่นขึ้นต่อสู้ผู้เลี้ยงแกะของเรา จงต่อสู้ผู้ที่สนิทกับเรา จงตีผู้เลี้ยงและฝูงแกะนั้นจะกระจัดกระจายไป เราจะพลิกมือของเรามาต่อสู้กับตัวเล็กตัวน้อย พระยาเวห์ตรัสว่า ทั่วทั้งแผ่นดินจะต้องกำจัดสองในสามให้พินาศไปเสีย และเหลือไว้หนึ่งในสาม เราจะเอาหนึ่งในสามนี้ใส่ไฟ และถลุงเขาเหมือนถลุงเงิน และทดสอบเขาเหมือนทดสอบทองคำ เขาจะร้องทูลออกนามของเรา และเราจะตอบเขา เราจะกล่าวว่า เขาทั้งหลายเป็นชนชาติของเรา และเขาจะกล่าวว่า พระยาเวห์คือพระเจ้าของข้าพเจ้า
พระธรรมเศคาริยาห์ตอนนี้ พระเจ้าพูดกับเรา ผ่านทางพระคำตอนนี้ผ่านทางคำพยากรณ์ของเศคาริยาห์ที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลในวันนั้นเราจะเห็นว่าตั้งแต่ บทที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับเราจะเห็นคำว่าวันนั้นเกิดขึ้นบ่อยมากวันนั้นคือวันไหนรู้ไหมครับวันที่พระเยซูเสด็จ กลับมาในโลกนี้นะครับวันที่พระองค์เสด็จมาครั้งแรกเนี่ยนะครับก็คือวันคริสต์มาสที่เราเฉลิมฉลองกันนะฮะระลึกถึงวันนั้นที่พระองค์มาประสูติเป็นมนุษย์แต่ตรงนี้นะครับคำพยากรณ์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับอิสราเอลนะครับในวันนั้นนะครับเมื่อเมื่อเราเจอคำว่าวันนั้นขอให้เรารู้เลยว่าเป็นอนาคตนะครับแล้วนาทีนี้ในเนื้อหาตรงนี้ น่าสนใจมากถ้าเราดูพระคัมภีร์นะครับเริ่มต้นเลยพระคัมภีร์บอกกับเราเลยว่าพระเจ้าทรงทำไมรู้ไหมครับทรงชำระบาปและมลทินให้แก่ราชวงศ์ของดาวิด เห็นไหมผมจะอ่านให้ฟัง ในวันนั้นจะมีน้ำพุพลุ่งขึ้นสำหรับราชวงศ์ของดาวิด และชาวเยรูซาเล็มเพื่อจะชำระเขาให้พ้นจากบาปและมลทินแต่น้ำพุพลุ่งขึ้นเนี่ยมันต้องมาจากการชำระที่ผ่านทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นในบทที่สิบสามเนี่ยตั้งแต่ข้อหนึ่งเริ่มต้นมาตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นผลที่เกิดขึ้นจากบทที่สิบสองข้อที่สิบเห็นไหมผมจะย้อนกลับไปเนาะในบทที่สิบสองข้อสิบบอกว่าและเราจะเทพระวิญญาณแห่งความโปรดปรานและการวิงวอน บนราชวงศ์ของดาวิดและชาวเยรูซาเล็มเห็นไหม เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วมีการวิงวอนแล้วก็มีการความโปรดปรานจากพระเจ้า ดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาชีวิตของเราเมื่อเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ สองสิ่งจะเกิดขึ้นนะครับเราจะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า และด้วยความโปรดปรานพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ฮะจะชำระชีวิตของเราและเมื่อชีวิตเราสะอาดใจเราก็จะผูกพันกับพระองค์เราก็จะ ทำให้เราอยากจะมี ความสัมพันธ์กับพระองค์ลึกซึ้งมากขึ้นก็มีการวิงวอนหรือมีการอธิษฐานนะครับทีนี้ในพระคัมภีร์ บทที่สิบสามเนี่ยของเศคาริยาเนี่ย นอกจากจะชำระให้ให้คนของพระเจ้านะครับพ้นจากบาปและมลทินแล้วพระคัมภีร์ยังบอกว่าพระองค์ยังจะจัดการกับรูปเคารพในบทที่สิบสามเนี่ยครับจะจัดการกับรูปเคารพและผู้เผยพระวจนะเท็จ ให้หมดไปจากแผ่นดินด้วยพระองค์จัดการเองนะรูปเคารพ กับพระวจนะเท็จให้หมดไปจากแผ่นดิน แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ บุคคลที่เป็นขอโทษผู้เผยพระวจนะเท็จเนี่ยที่หมดไปจากแผ่นดินที่มาจากฝีพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ยจบไปแล้วแต่มันยังมีผู้เผยพระวจนะเท็จหลงเหลืออยู่ เกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้น พระเจ้าทำไมไม่จัดการก็เพราะว่าคนเหล่านั้นน่ะมีแนวโน้มว่าจะกลับใจใหม่เห็นไหมฮะถ้าเรามาดูพระคัมภีร์ฮะเราจะเห็นเลยนะในข้อที่บทที่สิบสามนะเราเรามาดูข้อที่หกกับข้อที่เจ็ดพระคัมภีร์อย่างนี้และถ้าใครจะถามเขาว่าทำไมท่านมีแผลและเขาจะตอบว่าข้าพเจ้าได้แผลนั้นในบ้านของพวกเพื่อนข้าพเจ้าพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าดาบเอ๋ยจงตื่นขึ้นต่อสู้ผู้เลี้ยงแกะของเราต่อสู้ผู้ที่สนิทกับเราจงตีผู้เลี้ยงและฝูงแกะนั้นให้กระจัดกระจายไปตรงเนี้ยยืนยันกับเราเลยว่ามันจะมี ผู้เลี้ยงเท็จกับผู้เลี้ยงแท้ แล้วผู้เลี้ยงเท็จเนี่ย จะถูกกำจัดไปส่วนผู้เลี้ยงแท้เนี่ยจะถูกคนที่เป็นผู้เลี้ยงเท็จเนี่ยเล่นงานถ้าเรามาดูพระคัมภีร์อย่างที่ผมเสนอมาว่าในข้อที่หกที่เจ็ดเนี่ยกำลังพูดถึงผู้เลี้ยงแท้ที่ถูก ถูกกำจัดตรงนี้นะครับพระคัมภีร์กำลังหมายถึงพระเยซูในอนาคตข้างหน้าถ้าหากว่าเรามีพระคัมภีร์ เราก็จะพบว่าในมัทธิวบทที่ยี่สิบหกเนี่ยครับข้อที่สามสิบเอ็ดผมขออนุญาตนะครับอ่านข้อความนี้เลยมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับ เนื้อความเป็นอย่างนี้พระคัมภีร์ว่าเวลานั้นพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่าในคืนวันนี้พวกท่านทุกคนจะทิ้งเราเพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเราจะประหารผู้เลี้ยงแกะและแกะฝูงนั้นจะกระจัดกระจายไปเห็นไหม เนื้อความตรงนี้กับเนื้อความที่ปรากฏอยู่ในเศคาริยา บทที่สิบสามข้อที่เจ็ดเนี่ยฮะพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าดาบเอ๋ยจงตื่นขึ้นต่อสู้ผู้เลี้ยงแกะของเราจงต่อสู้ผู้ที่สนิทกับเราจงตีผู้เลี้ยงและฝูงแกะนั้นจะกระจัดกระจายไปเนี่ยยืนยันชัดเจนเลยว่ากำลังพูดถึงพระเยซูคริสต์ซึ่งถูกกำจัด เขาจัดการกับพระเยซูคริสต์แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับในที่สุดคนที่เป็นผู้เลี้ยงเท็จเหล่านั้นนะฮะเขาได้กลับใจใหม่นะมาดูย้อนกลับมาดูในข้อที่สี่นะครับว่าในวันนั้นผู้เผยพระวจนะแต่ละคนจะมีความละอายเพราะนิมิตของเขาเมื่อเผยพระวจนะจะไม่สวมผ้ามีขนเพื่อล่อลวงอีกต่อไป ข้อห้าแต่เขาจะกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะข้าพเจ้าเป็นชาวนาเพราะว่าพื้นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้าตั้งแต่ข้าพเจ้ายังหนุ่มโอเคเมื่อเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่ามีการกลับใจใหม่ แล้วเหตุการณ์นี้อย่าลืมนะครับว่าเกิดขึ้นหลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นจากความตายแล้วก็ได้เสด็จกลับมาในโลกแล้วพอเสด็จกลับมาในโลกแล้วผู้เผยพระวจนะแท้อยู่ในโลกแล้วไงไอ้พวกผู้เผยพระวจนะเท็จกลุ่มเนี้ยมันกลับใจใหม่เพราะมันอายไงเพราะที่มันเผยพระวจนะเนี่ยมันได้รับนิมิตปลอมทั้งนั้นนิมิตเท็จทุกอย่างเท็จหมดแต่มันจะอยู่ได้ยังไงในเมื่อพระเยซูอยู่ในโลกแล้วส่วนไอ้พวกที่มันไม่กลับใจใหม่พระเยซูก็กำจัดหมดเลยเพราะฉะนั้นรูปเคารพก็ดี ผู้เผยพระวจนะเท็จที่ไม่กลับใจใหม่ก็ถูกพระเจ้ากำจัดส่วนผู้เผยพระวจนะ เท็จ ที่ละอายก็จะ กลับใจแล้วก็เลิกกลับไปเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับกลับไปประกอบอาชีพธรรมดาและตรงนี้เราก็จะเห็นว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าก็จะมาถึงบรรดาคนของพระเจ้า และที่น่าสนใจก็คือว่า ในพระคัมภีร์พูดกับเราอย่างชัดเจนว่า ในวันที่พระเยซูเสด็จมา นั้นนะครับ ในข้อที่ผมผมให้เราพิจารณาดูนะถ้าเรามีพระคัมภีร์มาดูข้อที่ แปดจนถึงข้อที่เก้าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนยุคพันปี ในสมัยกรียุคเจ็ดปีและเห็นไหมฮะผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะฮะว่าข้อแปดข้อเก้าพูดยังไงพระยาเวห์ตรัสว่าทั่วทั้งแผ่นดินจะต้องกำจัดสองในสามให้พินาศไปเสียและเหลือไว้หนึ่งในสามเราจะเอาหนึ่งในสามนี้ใส่ไฟและถลุงเขาเหมือนถลุงเงินและทดสอบเขาเหมือนทดสอบทองคำเขาจะร้องทูลออกนามของเราและเราจะตอบเขาเขาจะกล่าวว่าเขาทั้งหลายเป็นชนชาติของเราและเขาจะกล่าวว่าพระยาเวห์คือพระเจ้าของข้าพเจ้าสรุปตรงนี้เลยว่าคนอิสราเอล ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นนะฮะสองในสามไม่กลับใจใหม่ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะจัดการทิ้งเลยแต่หนึ่งในสามจะกลับใจใหม่แล้วเขาอธิษฐานขอพระเมตตาจากพระเจ้าแต่คำอธิษฐานของเขานะครับ ไม่ได้ทำให้เขาออกจากไฟนะครับแต่ทำให้เขาสามารถยืนหยัดอยู่ในไฟได้และผ่านพ้นเมื่อการถลุงเสร็จสิ้นลงไปเขาเป็นปกติและเขาปรากฏเป็นบุคคลที่อยู่ในมาตรฐานของพระเจ้าอย่างเด่นชัดดังนั้นเวลาเราอธิษฐานต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับเราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราออกจากความทุกข์ร้อนออกจากปัญหา อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าถ้าปัญหาก็ยังไม่ได้ไปไหนความทุกข์ร้อนที่มันกดดันเรามันก็ยังอยู่กับเราอย่าเข้าใจผิดว่าพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานพระเจ้ากำลังก่อร่างสร้างชีวิตของเราให้สามารถเผชิญกับปัญหาและความทุกข์ร้อนที่กดดันเราและเราจะก้าวข้ามไปยังสง่างามเพื่อเป็นการถวายเกียรติยศกับพระเจ้าและชีวิตของเราก็จะก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งโรจน์อย่างชัดเจนในเรื่องนั้น ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราให้เรียนรู้จากบทเรียนบทนี้อย่างแท้จริง เพื่อเราทั้งหลายจะได้ไม่เข้าใจพระเจ้าผิดและก้าวออกนอกเส้นทางของพระเจ้า ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับอีกบทเรียนหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา ในชีวิตของเราเราเผชิญกับความกดดันเผชิญกับปัญหา และเวลานี้ ที่ผ่านมาเราได้อธิษฐานกับพระองค์มาช่วงหนึ่งแล้วและเวลานี้เราได้เรียนรู้ว่า คำอธิษฐานของเรา พระองค์ทรงฟัง และแน่นอน เรายังเป็นประชากรของพระองค์และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราและสอนให้เราได้มองเห็นความจริงเกี่ยวกับบทเรียนนี้เพื่อที่จะใช้ในชีวิตของเราที่จะยืนหยัดอยู่กับสถานการณ์อยู่กับวิกฤต และพระองค์จะประทานกำลังให้กับเรา ประทานความเข้าใจให้กับเรา ที่จะยืนหยัดอยู่จนกระทั่งเราก้าวข้ามไปได้ เมื่อถึงวันนั้นขอบคุณพระเจ้าเรารู้ว่าทั้ง ชีวิตของเรา และความรุ่งโรจน์ที่เกิดขึ้นผ่านชีวิตของเราจากการที่เราก้าวข้ามสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้จะถวายพระเกียรติแก่พระองค์อย่างแน่นอน จึงขอให้สิ่งนี้ ได้เข้ามาในชีวิตของเราและทุกคนในครอบครัวของเราเพื่อเราจะได้ก้าวข้ามและถวายเกียรติยศกับพระองค์จากสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนมีคำถามที่ช่วยให้เรา ได้เกิดกระตุ้นนะครับใช้คำว่ากระตุ้นความคิดของเราว่าอย่างนี้ว่าท่านไม่รู้หรือว่า คำพยากรณ์ของพระเจ้าที่เปิดเผยให้เรารู้ ว่าอนาคตเป็นอย่างไร ก็เพื่อช่วยให้เรารู้จักการเตรียมตัว ที่จะเผชิญกับสถานการณ์ ที่กำลังเข้ามาในชีวิตได้อย่างถูกต้องรู้ไหม ถ้าไม่รู้ปรับ และรับรู้ซะยืนยันนะครับว่าเมื่อมีคำพยากรณ์ พระองค์กำลังเตือนเราเพื่อให้เราเตรียมตัวนะครับไม่ใช่ที่จะลงโทษเราครับก็เหมือนอย่างรายการทั่วๆไปคือกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเลยนะครับรู้ไหมว่าเป็นการหนุนใจอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทั้งหลายที่ทำรายการนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยคืออธิษฐานเผื่อทีมงานเผื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับใน ซี จี เอ็น เนี่ยนะอย่าลืมเลยนะครับแล้วถ้าคุณมีคำตอบอะไรก็พิมพ์เข้ามาและถ้ามีคำถามก็พิมพ์เข้ามามีคอมเมนต์อะไรพิมพ์เข้ามาไม่ต้องเกรงใจสิ่งเหล่านี้และถ้าทำได้ถวายทรัพย์ครับ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแล้วภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ต้องเกรงใจนะครับเรื่องถวายทรัพย์นะครับผมเชื่อว่าเราจะรับใช้พระเจ้าด้วยกันเพื่อพระพรของพระเจ้าจะได้ผ่านพวกเราทั้งหลายไปถึง คนขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THai ขอบคุณครับ